สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับช่องป๋าแนนแดดมอสนะครับวันนี้ครับผมจะพามาดูรถ เกรดวันโว จี เก้าสามศูนย์ นะครับนะ จะพามาดู จี เก้าสามศูนย์ นะครับ จี เก้าสามศูนย์ นะครับวันนี้ครับผมก็เออจะพามารีวิวมาชม อี พี สอง นะครับนะ ชม อี พี สอง เลยนะครับวันนี้ครับผมจะพามาดูรถเกรดวันโว จี เก้าสามศูนย์ นะครับเดี๋ยวจะไปเอ่อเดี๋ยวลองค่อยๆเข้าไปกับลำก่อนนะครับนะ คันนี้ก็ซ่อมแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับนะซ่อมแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ซ่อมแอร์แล้วนะครับนะครับผมจะพามาดูรถเกรด จี เก้าสามศูนย์ นะครับวันโววันโว จี เก้าสามศูนย์ นะครับจะมาชม อี พี สอง นะครับ จะมาชม อี พี สอง นักเรียนจัดตามคำขอราวนะครับนะวันนี้จะพามาดูสักครั้งหนึ่งนะครับ วันโววันโว จี เก้าสามศูนย์ นะครับนะ จี เก้าสามศูนย์ นะครับ ครับผมก็จะพามาดูจะพามารีวิวรีวิวให้กับหจกมันชิวการโยธานะครับนะ เออปลายท่อขนาดใหญ่และหม้อกรองอากาศอยู่ข้างบนนะครับ คันนี้เลยครับคันนี้เป็นรถวันโว จี เก้าสามศูนย์ นะครับวันนี้ครับผมก็จะพามาดูจะพา มารีวิวให้ กับคันนี้นะครับเป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัตินะครับคันนี้สามารถบิดเอวได้นะครับดูเลยครับ สามารถเอ่อสา สามารถบิดเอวได้นะครับวันนี้ครับผมก็จะพามาชมและจะพามารีวิวนะครับคันนี้ใช้เครื่องวันโวนะครับ จี เก้าสามศูนย์ นะครับใช้เครื่องวันโวนะครับ คันนี้เป็นเครื่องวันโวนะครับครับผมก็จะพามาดูและรีวิวให้ กับบัญชีการโยธานะครับกับผมก็จะพามาดูต่อนะครับนะวันนี้ครับผมก็จะพามาดูและจะพามารีวิวให้กับมันชิวการโยธานะครับนะครับผมก็จะพามาดูและจะพามารีวิวให้กับมันชิวการโยธาคันนี้เป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัตินะครับ นี่ครับผมก็จะพามาดูและจะพามาชมและดูความแรงของวันโวนะครับนะดูความแรงของวันโวนะครับ จี เก้าสามศูนย์ นะครับนะ จี เก้าสามศูนย์ วันโวนะครับจะจำหน่ายโดยบริษัทอิตัลไทยอุต อิตัลไทยอุตสาหกรรมนะครับนะ และแล้วคันนี้นะครับใช้เครื่องวันโวนะครับใช้เครื่องวันโวสีเขียวนะครับ และดู ดูความแรงของวันโวนะครับ คันนี้เป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัตินะครับนะ คันนี้ล้อขนาดใหญ่และยางขนาดใหญ่ด้วยนะครับกับผมก็จะพามาชมและจะพามารีวิวให้กับน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ป๋าเนนแดดมอด้วยนะครับนะ จะพามาชมและจะพามารีวิวให้กับเอ่อ จี เก้าสามศูนย์ นะครับวันโวครับวันโวนะครับ แล้วก็จะตามคำขอกับน้องๆทุกคนนะครับนะ นี่ผมก็จะพามาดูและจะพามารีวิวให้วันโว จี เก้าสามศูนย์ นะครับของบริษัท มันชิวการโยธานะครับผมก็จะพามาดูและจะพามา ดูวันโวหน่อยนะครับ จะตามคำขอกับน้องๆ เอฟ ซี นะครับนะ ก็จะตามคำขอกับน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับนะวันนี้ครับผมก็จะพามาดูจะพามารีวิวให้กับ มันชิวการโยธานะครับนะวันนี้ครับผมก็จะพามาดูให้กับ อ่าทุกคนนะครับนะ เออมีน้องๆถามมาว่า แล้วใครเป็นเจ้าของ YouTube ป๋าแนนเด็ดโมอะครับ อ่าครับผมเองครับนะ ผมเองครับ ผมเองผมเองวันนี้ครับผมเป็นเจ้าของยูทูบเบอร์นะครับนะ เจ้าของยูทูบเบอร์นะครับนะ เจ้าของยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ครับผมก็จะพามาดูตัด วันนี้ก็ผมจะพามาดูวันโวนะครับ จี เก้า สามศูนย์ นะครับนะ จี เก้า สามศูนย์ แล้วจะพามาดูแล้วจะพามารีวิวให้กับมันชิวการโยธานะครับนะ มันจะมีปีสองแล้วเครื่องนี้ใช้เครื่องยนต์สีเขียวนะครับ เครื่องวันโวและปลายท่อขนาดใหญ่นะครับนะ ปลายท่อขนาดใหญ่และจะพามาชมและจะพามารีวิวให้กับน้องๆ เอฟ ซี จากโรงเรียนบดีวิทยาคมขอให้ผมรีวิวให้ครับ วันนี้วันนี้วันนี้สนับสนุนให้กับบริษัทอิตัลไทยอิตัลไทยอุตสาหกรรมนะครับ ของเขาที่แรงจริงๆครับผมจะให้ว่าวันโวสุดยอดจริงๆ วันนี้สนับสนุนให้กับบริษัทอิตัลไทยอุตสาหกรรมครับผมนะ เออวันนี้ขอจบไว้แบบนี้ดีก่อนนะครับสำหรับรถเกรดค่ายวันโว จี เก้า สามศูนย์ เอออย่าลืมก็ไปกดติดตามได้อย่าลืมเข้า อย่าลืมก็ไปกดติดตามได้อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ว่าอยู่พลาดจริงๆมาใหม่จากช่องป๋าแนนเด็ดโมเอ้ยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับป๋าแนนเด็ดโมและอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเฟซบุ๊กผมนะครับป๋าแนนสั่งเลยวันนี้ก็จบไว้เพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม